ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือก ศูนย์การเรียนรู้ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง การประเมินคัดเลือกศูนย์การเรียนรู้ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแก่งทราย ตำบลป่งไฮมีข้อมูลต่างๆ ดังนี้ ตอนที่หนึ่งข้อมูลทั่วไป ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแก่งทราย ตั้งอยู่บ้านหนองแก่งทรายหมู่ที่ สิบสาม ตำบลป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ และมีนายวิษณุอินทิราช เป็นครูประจำตำบล ตอนที่สองมีข้อมูลการประเมิน ห้า ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ในระดับต่างๆ ด้านวิชาการมีจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีศูนย์การเรียนชุมชน จัดการเรียนการสอน ตั้งอยู่ในพื้นที่เอกเทศ มีเอกสารสิทธิ์ของกองทุนหมู่บ้านหนองแก่งทราย ตำบลป่งไฮทำให้สะดวกในการจัดการเรียนการสอนการฝึกอาชีพของกลุ่มอาชีพและการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแก่งทรายมีการจัดตั้งกลุ่มศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ และใช้ Facebook เพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมมีการรายงานข้อมูล การดำเนินงานการปฏิบัติงานในแบบภาพรวมตำบลและรายบุคคลมีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมให้เป็นปัจจุบัน จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักศึกษาทั้งหมด ห้าสิบ คน จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียนและมีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มรายสัปดาห์และรายภาค มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนมีการบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษามีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของผู้เรียนและจัดผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมายโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตร พัฒนาอาชีพแบบชั้นเรียนจำนวน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปหลักสูตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผือ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงหลักสูตร การแปรรูปกล้วย และหลักสูตร การทำขนมไทย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตได้นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมโครงการอบรมวินัยใส่ใจกฎจราจร การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยโครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมบริจาคโลหิต และทำโรงทานน้ำดื่ม ร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานตำบลต้นแบบกับเทศบาลตำบลป่งไฮร่วมพิธีจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจปลูกป่าสร้างธรรมชาติ และร่วมกิจกรรมโครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตเพื่อป้องกันยาเสพติด ด้านที่สองสภาพแวดล้อมทางกายภาพของศูนย์การเรียนชุมชน ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคงมีความเป็นสัดส่วนปลอดภัยมีการจัดสภาพโดยยึดหลักห้าสมีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ตามบริบทของแต่ละพื้นที่ ด้านที่สามกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการและมีผลงานเชิงประจักษ์ที่โดดเด่น มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์จัดการเรียนการสอนผ่าน Google Classroom และมีแหล่งความรู้เพิ่มเติม ด้านที่สี่ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานตำบลต้นแบบกับเทศบาลตำบลป่งไฮและร่วมประชุมจัดทำแผนตำบล ด้านที่ห้ามีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริงศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหนองแก่งทรายมีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนช่วยให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองเป็นการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนโดยได้จัดทำนวัตกรรมสื่อการสอนในรายวิชาต่างๆดังนี้วิชาการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงวิชาเศรษฐกิจพอเพียงวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อการศึกษาต่อและวิชากฎหมายที่ควรรู้คู่โลกออนไลน์ ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแก่งทรายตำบลป่งไฮขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินคัดเลือกศูนย์การเรียนรู้ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาประเมินและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาสถานศึกษาต่อไป